สวัสดีทุกคน วันนี้พี่แม็กจะมาอวดสวนลำไยทุกคน นี่ดูสิ ว้าว นี่ดอกเต็มต้นเลยทุกคน โอ้โหย ปีนี้ป๊อกแน่ ป๊อกแน่ นี่ โอ้โห นี่ ดกทุกต้นเลยทุกคน นี่ ดอกเต็มต้นเลย นี่ถึงตรงนู้นเลยนะทุกคน นี่ หลายต้นเลยทีเดียวนะ ปีนี้สุดยอดเลย ป๊อกแน่ เฮ้ย อะไรเนี่ยทุกคน โอ้โห ว้าว นี่ นี่ โอ้ นี่มันรถของเล่นทั้งนั้นทุกคน โอ้โห มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย อื้อหือ นี่ ดู เต็มต้นลำไยเลย โอ้โห นี่ ดอกก็เยอะ แถมมีของเล่นอีกต่างหาก <laughs> ต้นนี้ อ๋อ สุดยอด อ๋อ โน่น มุมโน่นก็มีทุกคน โน่น ตรงโน้นก็มี โอ้โห เยอะเลยนี่ นี่ ตรงนี้ก็มีอีกหลายชิ้นเลย ว้าว อ้าว งั้นก็สวย <laughs> เข้าทางเลย งั้นลำยงลำไยไม่ต้องดูนะทุกคนนะ นี่ มาดูนี่ดีกว่า เก็บของเล่นดีกว่าทุกคน โอ้โห เยอะเลย นี่ เอาเริ่มจากชิ้นนี้เลยละกันทุกคน นี่ ใหญ่โตมโหฬารเลย ชิ้นเบ้อเริ่มเทิ่มเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวนะ เอามาไว้ฝั่งนี้ก่อนทุกคน นี่ มาดูเลย โอ้โห นี่ ชิ้นเบ้อเร่อเบ้อร่า อันนี้เขาเรียกรถแมคโครนะทุกคนนะ นี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ โอ้ นี่มีหลายคันเลย นี่ มีทั้งคอสั้นและคอยาวทุกคนนี่ <laughs> โอ้โห นี่เจ้ารถแมคโคร สุดยอดเลย นี่ อ๋อ นี่ตัวนี้ นี่ตักแบบนี้ แน่ หมุนขวา หมุนซ้าย โอ้ มีล้อ เดี๋ยวมีลานหรือเปล่า นี่ โอ้โห มีลานด้วยทุกคน <laughs> โอ้ สุดยอดเลยนี่ ยกนิ้วให้เลยนี่ เยี่ยมเยี่ยม แน่ เดี๋ยว เก็บไว้ตรงนี้ก่อน แน่ อยู่ตรงนี้ก่อน แน่ มาดูชิ้นต่อไปทุกคน โอ้โห เหลืออีกหลายชิ้นเลย สุดยอดเลย คราวนี้ อันนี้ก็จะเป็นรถโม้ปูนนะทุกคน นี่รถโม้ปูน ของจริงมันก็จะเป็นแบบนี้ มีงานก่อสร้าง สร้างบ้าน สร้างถนน แน่ ใช้ปูนเยอะๆ ก็ใช้รถโม้ปูนนี้ขนปูนไปเททุกคน นี่รวดเร็วทันใจเห็นไหม เทถนนวันเดียวเสร็จเลย <laughs> นี่จะรถโม้ปูน นี่ปูนมันจะออกช่องนี้ทุกคน ไหนดูสิ มีลานไหม มีลานทุกคน <laughs> นี่ โอ้ มีลานล้อหน้าด้วย สุดยอด โอ้ คันนี้สีสวยดี อยู่กับเจ้าแมคโครนี่ก่อน โอ้โห สุดยอด เช้านี้ โชคดีจริงๆ มาดูโอ้นี่ชิ้นนี้ อันนี้เป็นรถแทงน้ำดับเพลิงนะทุกคนนะนี่ของจริงมันก็จะเป็นแบบนี้นี่โอ้นี่เมืองเชียงใหม่ทุกคนมีสีเหลืองด้วย นี่ โอ้เขาไว้ฉีดไฟเนี่ยมาฉีดคนด้วย <laughs> นี่งานสงกรานต์หรือเปล่าไม่รู้นี่มีที่ฉีดน้ำด้านบนนี่สองอันเลยโอ้คันนี้อ๋อไม่มีลานทุกคน ไม่เป็นไรสวยดีเก็บ นี่เอากลับบ้านให้หมด มาอยู่ได้ไงตรงนี้ ชิ้นนี้ก็จะเป็นรถแมคโครล้อยางนะทุกคนนี่ รถแมคโครล้อยางมีงานขุดบ่อขุดหลุมขุดดินที่ไหนวิ่งไปเองได้เลย <laughs> เพราะล้อมันเป็นล้อยางเหมือนรถยนต์ทุกคน นี่ มา รวมกันไว้ ชิ้นต่อไปทุกคน นี่โอ้ชิ้นกระจิ้วริ้วน่ารักเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตทุกคนนี่ของจริงเป็นแบบนี้ คันเล็กๆแต่ล้อใหญ่ๆ <laughs> นี่ <laughs> ทั้งเสียงดังทั้งแรงทุกคนนี่โอ้โหนี่ตัวเด็ก <laughs> แหม เล่นฝุ่นนะไม่กลัว มีลานด้วย สุดยอดโอ้กระบะจะหลุดแล้วทุกคน <laughs> เดี๋ยวเข้าไปก่อน เก็บ มา ชิ้นต่อไป นี่เจ้ารถ ดำนี่อันนี้เจ้ารถดำนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนมีงาน ถมที่ถมถนนนะที่จะใช้ดินถมก็จะใช้รถดำขนไปทุกคนนี่ ขนไปเทแบบนี้เลย รถดำมันก็มีหลายสีหลายแบบนะทุกคนแล้วแต่จะใช้นี่ยกดำได้เปิดท้ายได้ มีลานไหม มีลานด้วยทุกคนนี่ลานที่ล้อหน้า อ๋อ รถดำ โอ้หลายชิ้นเลย ไหนเอาชิ้นไหนต่อ มา อ๋ออันนี้ก็จะเป็นรถตักดินล้อยางทุกคนรถตักดินล้อยางนี่ของจริงนี่คันใหญ่เริ่มเทิ่มเลยทุกคนนี่ นี่ ตักดินทีนี่ เต็มรถดำเลย <laughs> นี่โอ้โห รถตักดินล้อยางทุกคนนี่ ของจริงเป็นแบบนี้นี่ มีลานด้วยโอ้ล้อใหญ่ตัวสั้นจูเลย <laughs> ชิ้นต่อไป มา โอ้ทำเวลาหน่อยเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นรถบิ๊กฟุตเหมือนกันทุกคนเหมือนคันเมื่อกี้นะของจริงให้ดูไปละ นี่มีลานด้วย เมื่อกี้สีเหลืองอันนี้สีม่วงนะ ชิ้นต่อไป อันนี้ โอ้ อันนี้เป็นรถดัมที่เขาใช้ในงานเหมืองนะทุกคน นี่ของจริงมันคันใหญ่มากๆ แน่ ดู เฉพาะล้อนี่สูงท่วมหัวเลย บรรทุกทีได้แล้วเยอะเลยทุกคนนี่ วิ่งถนนปกติไม่ได้นะทุกคน <laughs> เต็มถนนเลยทีเดียว <laughs> นี่เจ้ารถดำไม่มีลานทุกคน นี่รถดำ แน่ รถดำที่ใช้ในงานเหมืองจะคันใหญ่นะ มา อันนี้สีส้ม <laughs> ไอ้ด้อมส้มยกมือ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นรถโม่ปูนเหมือนกันทุกคนนี่ โอ้ ที่ปล่อยปูนนี่หายไปไหนไม่รู้นะ เมื่อกี้ของจริงให้ดูไปแล้วนะ นี่ รถโม่ปูน ต่อไป นี่ อันนี้ก็จะเป็นรถตักดินล้อยางทุกคน นี่รถตักดินล้อยางเมื่อกี้ก็ให้ดูไปแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะทุกคนนะ นี่ อันนี้มีลานสี่ล้อเลย โอ้โห งกหัวติ๊ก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 นี่ เป็นไก่กินข้าวสารเลยทุกคน <laughs> นี่เจ้ารถตักดินล้อยาง นี่ ไหน มีอีกไหม หมดแล้วนะ นู่นตรงโน้นทุกคน ตรงนี้ยังมีอีกหลายชิ้น มาดูกัน นี่ อันนี้ ชิ้นนี้ เดี๋ยวดูกัน โอ้ อันนี้สุดเจ๋งเลยทุกคน นี่จะบอกให้ อันนี้มันคือรถแทรกเตอร์สองหัว แน่ นี่ข้างหน้าใช้เหมือนรถตักดินล้อยางเหมือนเมื่อกี้นี่เลยนะ แน่ แต่ข้างหลังมันมีรถ มีหัวที่ใช้เหมือนรถแมคโครทุกคน นี่ โอ้ two in one นี่ คันเดียวใช้งานได้สองอย่างเลย แน่ ยกเหมือนรถตักดิน ตรงนี้ก็จะเหมือนรถแมคโคร แน่ หมุนไปหมุนมาได้ มีลานหรือเปล่า นี่ มีลานด้วย โอ้โห หมุนติ้วๆ เลยเดี๋ยว อ่ะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ดูชิ้นต่อไปทุกคน โอ้ อันนี้เป็นรถแทรกเตอร์ดันดินทุกคน นี่รถแทรกเตอร์ดันดินหรือว่ารถเกลี่ยดินนะ นี่ ถ้าล้อสามเหลี่ยมนี้ผานเหล็กมันจะใหญ่ๆ ทุกคน แสดงว่าแรงมันเยอะแน่ ดู ดันดินภูเขาก้อนหินใหญ่ๆ นี่ สบายเลย ชิวๆ เลยทุกคน นี่ แน่ ดูก่อน โอ้ มีสวิตช์เหมือนรถ มันจะเป็นรถบังคับ อ๋อ รีโมทอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน โอ้โห นี่ เอารีโมทมาวางให้พร้อมเสร็จสรรพเลย <laughs> เหมือนตั้งใจเลย เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน <laughs> มันเปิดยากทุกคน เดี๋ยวๆ ต้องใช้กิ่งไม้เขี่ย <laughs> สวิตช์มันอยู่ลึก แน่ อ่ะ มาลองทุกคนนี่ โอ้ ไฟกระพริบแล้ว <laughs> แสดงว่าใช้ได้ นี่ รีโมท ไหนดูสิ โอ้ วิ่งได้ทุกคน นี่ นี่ โอ้ มีถ่านด้วย อ่ะ เอาละ สนุกละ <laughs> นี่ ไหนลองดูสิ อ่ะเดี๋ยวถอยออกไกลๆก่อนนะทุกคนนะ นี่จะได้เห็นชัดๆแน่อ่ะลองรีโมทกัน ถอยหลัง นี่ โอ้เดินหน้า นี่ โอ้ มีเสียงเครื่องยนต์ด้วยทุกคน <laughs> นี่ โอ้ สุดยอดเลยอ่ะถอยอีกหน่อย อ่ะ มา นี่เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย <laughs> ถอยหลัง โอ้ หน้าที่ไม่เรียบยังวิ่งได้เลยแน่ฮะ ของจริงก็แรง ของเล่นก็แรงทุกคน <laughs> จะรถเกลี่ยดิน เยี่ยมเยี่ยมเลย นะปิดไว้ก่อนทุกคน นะ ปิดสวิตช์ไว้ก่อน <laughs> ปิดยาก เปิดก็ยาก ปิดก็ยาก <laughs> อ่ะ เอารวมกันไว้ตรงนี้ก่อนทุกคน มาตรงโน้นอีกชิ้นหนึ่งทุกคน นี่ มันคืออะไรล่ะเนี่ย สีแดงแรงฤทธิ์ นี่ โอ้ อันนี้เป็นรถไถทุกคนนี่ ของจริงก็จะเป็นแบบนี้ ใช้ไถนา ใช้ตีดิน ใช้ โอ้ ใช้ได้สารพัดประโยชน์เลยทุกคน รถไถนี่มันแรง นี่ อันนี้ลุงพัดทุกคน <laughs> ขาไม่ดีแต่ขับรถได้ อ่ะ อันนี้ โอ้ นี่เสียงมอเตอร์นะทุกคนนะ นี่แสดงว่าเป็นรถบังคับ นี่สวิตช์อยู่ด้านล่างเนี่ยนะเปิดทุกคนนะ นี่ โอ้ รีโมทอยู่ตรงนี้อีก นี่คันนี้ก็มีรีโมทเหมือนกันทุกคนนี่ โอ้ เหมือนจะตั้งใจเอามาไว้ให้เล่นเลยนะทุกคน <laughs> อุปกรณ์มาครบเลย นี่ ตรงนี้ก็มีไฟกระพริบเหมือนกันทุกคนมา นี่สิ ลองเปิดรีโมทนะ แน่เชื่อมสัญญาณไหนลองทุกคน นี่วิ่ง โอ้แรงด้วยนะทุกคน เมื่อกี้กดทีเกือบยกล้อเลย <laughs> มา ขยับออกมาหน่อย ถอย เดินหน้า นี่ โอ้ย นี่เป็นสวิตช์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาทุกคนนี่ เลี้ยวได้นิดเดียวเองนะทุกคนนี่ นี่ โอ้โห ล้อฟรีเลยทุกคนนี่พื้นไม่ค่อยเรียบ นี่ หญ้าสงสัยหญ้าติดท้องทุกคนวิ่งไม่ค่อยไป <laughs> ไหน ขยับลองอีกทีสิ นี่ มันต้องได้ นี่ โอ้โห แรงทุกคน แน่ แรงดีแต่พื้นที่ไม่เป็นใจ <laughs> อ่ะปิดไว้ก่อนทุกคน ปิดไว้ปิดไว้ ตึ๊บนี่ เอากลับบ้านให้หมด โอ้โห เช้านี้จะมาอวดดอกลำไย นี่ จับได้ของเล่นนะเดี๋ยวเอาไปรวมกันไว้ตรงโน้นก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามันเยอะแยะขนาดไหน โอ้ หลายชิ้นเลยนี่ โอ้โห นี่ กองเท่าภูเขาเลากาเลยทุกคนนี่ โอ้โห หลายชิ้นเลย เอาละ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวพี่แม็กจะไปหาถุงมาใส่ก่อนทุกคน เอากลับบ้านให้หมดเลย โอ้ เช้านี้สุดยอดเลย นี่ โชคดีมากๆ เอาละ สำหรับวันนี้พี่แม็กก็ต้องขอตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะ สำหรับวันนี้พี่แม็กต้องกล่าวคำว่า บ๊ายบาย สวัสดีครับ